โอเคครับวันนี้ช่วยดูเกมเราจะไปเล่นเกม Summer in Mara ใน part ที่ สี่สิบสาม ครับ ตอนนี้ยังหาดอกไม้ไม่เจอเลย เนี่ยครับ แต่ว่าจะไปทำ quest อื่นนะครับ มาดูกันว่ามี quest อะไรบ้าง อืม ที่เหลือต้องไปคุยทางนั้นเลยนี่หว่า อันนี้ยัง ไปเราไปดูหา cabbage ทำไมเรือไปจอดไกลจัง โอ้โห ว่ายถึงไหมวะเนี่ย เออ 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 กระเป๋ามันหนัก กระเป๋ามันใหญ่ แล้วเข้าถึงเรียบร้อย ไป กลับ ไม่ใช่นอนเลย หกสิบบาท ค่ายกเรือ แล้วก็ถึงยังอ่ะ โอเค อืม เออ ไปจอดซะห่างใช่
Um.
แล้วอ้าว
Ah.
เออ ฮัลโหล ก็ให้มาคุยกับมึง แคปเบ็ด
Huh.
อืม อ่ะ ซื้ออันนี้ดีกว่า โอเค งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ อย่า ไปคุยกับใครต่อดีวะ อืม โอเค ไปคุยกับทักก้า เอาซุปหอยให้นาโฮะนะครับ อย่า มาแล้ว
อืม
ไง เอ่อ คุณช่วยเตรียมหอยลายให้หน่อยได้ไหมทักก้า
Oh.
อืม ตอนนี้เหรอ ยังไม่ได้เลยควา ตอนนี้เหรอ อะไรวะ
Um.
อืม ยังเหลวเกินไป ลองอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ โอเค อะไรวะ เอ่อ มีอะไรเหรอ
Oh.
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อืม เขากำลังเรียนรู้การทำมิลค์เชค เอาเว้ย ของหวานอีกแล้ว เป็นสูตรของครอบครัวเลยนะ ทวดของฉันเคยทำมิลค์เชคฟอฟูฟ่อง อย่างไม่น่าเชื่อ
Oh.
มันคือสิ่งที่พ่อแม่และยายของฉันบอกมานะ เอ่อ บาร์ต้องเรียนรู้มันด้วยเหรอ เขาไม่มีทางเลือก อืม พ่อ เอ่อ แม่ของเขาทิ้งเขาไว้ให้ฉันดูแลสองสามเดือนแล้วนะ
อืม
เออ งั้นตอนนี้หนูจะไปหาอาหารได้จากไหนอ่ะ ลองไปดูที่ร้านของอาวันดูสิ โอ้ ความคิดดีเนี่ย เออ ไม่จริงอ่ะ ฉันพูดเล่น <laughs> ได้มิลเชคมานะครับ โอเคเขายังทำอาหารให้เราไม่ได้นะครับก็ต้องไปร้านอาวันนะครับ เขาสอนลูกศิษย์อยู่นะครับ น่าจะเป็นพ่อใช่ไหม น่าใช่แหละนานเหมือนเหมือนกันเนี่ยอืมเผ่าพันธุ์เดียวกันน่าใช่แหละ โอเคอาวัน
อืม
เอ่อช่วยทำอาหารสูตรพิเศษให้หนูหน่อยได้ไหมอาวัน ฮะได้สิ ได้งั้นเหรอ เอ่อ ฉันกำลังปรุงซุปสูตรใหม่อยู่ มันคือซุปปลาเย็นมันคือซุปปลาเย็นเหรอมันคืออะไรวะ เอ่อแต่ว่าฉันยังขาดส่วนผสมบางอย่างน่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะ บอกมาเดี๋ยวไปหามาให้ มันเป็นส่วนผสมที่ลึกลับบอกมาสักทีเถอะมันจะลึกลับสักแค่ไหนมันแปลกๆนะ มันแปลกยังไงอะ เอ่อบางสิ่งที่ไม่รู้จักแถวๆนี้มึงยังไม่บอกกูอีกเหรอ อ๋อฟักทองนะครับ
อืม
อ่าหนูเคยเจอมาแล้วเดี๋ยวเอาไปเอามาให้นะได้มาแล้วโอเค อ่ามา
อืม
อ่ะ ฟักทองนี่ได้ไหมดีมากเลย ทีนี้ก็แค่ตักใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เสร็จแล้ว ฉันหวังว่ามันจะอร่อยนะเอาไม่ชิมก่อนเหรอ อ่าหนูจะไปให้นาโฮะหืมนาโฮะเหรอ
อืม
เอออืม ใช่แล้ว เขาออกจากร้านไม่ได้เพราะว่าที่ร้านไม่มีใครดูแลหนูก็เลยต้องไปซื้ออาหารให้เขาอะนะ อืมแต่ว่าคิวดอทนั่นมันเกลียดฉันนะอ่า ไม่หรอกนะ
อืม
นาโฮะน่ะเกลียดเฉพาะคนที่ต่อรองราคา <laughs> อืมมันจะวุ่นวายไหมเนี่ยอ่ะโอเคได้ซุปปลาเย็นมาแล้วครับ <laughs> ซุปอะไรไม่รู้ซุปปลาเย็น โอเคเอาไปให้นาโฮนะครับ ไงคว้าอยากได้ลายเซ็นโอเคเดี๋ยวไปหามาให้ยังไม่ได้ตอนนี้ ไม่รู้ปัญหาไปไหนไม่รู้ไอชื่ออะไรนะ อ่า อีโก้นั่นน่ะต้องไปหาลายเซ็นให้เขานะเขาอยากได้ลายเซ็นนะครับ เอาไว้ก่อนนะ เอาซุปไปนะโฮฉันได้มาแล้ว <sighs> กว่าจะได้เดินต้องสองล้านเลยนะเว้ย นั่นเป็น อ่าพ่อค้าภาษาอะไรไม่ยอมขายของ เอ้าเธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วนะอืม งั้นหนูก็มีอาหารมาฝากคุณด้วยนะ เอาไป อืมฉันต้องการซุปหอยนะ เออนี่ดีดีกว่าแน่นอนเชื่อดูดิลองลองกินดูก่อน หนูสัญญานะ อ่ะลองหน่อยก็ได้อืมอร่อย ถ้ากล้าเป็นอัจฉริยะเลยนะเมื่อพูดถึงอาหารคิวรอสเนี่ย อันนี้ของอาวันนะอะไรนะ เออมัน อย่าช่างหน้าขยะแขยง <laughs> เอออังกับอาหารแปลกๆของเขา
อืม
เออเมื่อกี้คุณบอกว่าอร่อยอยู่เลยไง ฉันเปลี่ยนใจละ <laughs> กวนตีนนี่หว่า เออ อุตส่าห์เอามาให้ พอรู้ถึงคนทำปุ๊บบอกไม่อร่อยเลยนะ ตอนนี้เรายังหาดอกไม้ไม่เจอทำอะไรต่อดีอะ ดูได้มีอะไรบ้างอันนี้ยังไม่ได้คุยกับ อากิล่าอาวัน อืม นี่ก็มี quest เหรอ ส่วนนี้ไปถามเออยังไม่ได้ไปถามเลย ว่าทำพายฟักทองได้ไหม อย่า บลา
อืม
เออนายพอรู้วิธีทำพายพายฟักทองไหมอืมพายฟักทองงั้นเหรอ อืมมันก็ผ่านมานานแล้วล่ะนะ เอาไปให้ใครล่ะ อ่าให้เพื่อนอ่ะ เธอเป็นโจรสลัดด้วยนะ อืมโจรสลัดเหรอ
Oh.
เอา น่ากลัวจัง อืมถ้าเธอเอ่อถ้าเกิดนายทำ ฉันจะบอกเธอว่าให้มาที่ริมชายหาดนะ ด้วยวิธีนี้นายจะได้หาลูกค้าใหม่ให้กับทักก้าด้วยไง เออเออโอเค yeah ได้แล้วเอาไปให้ครับไป โจรสลัดหญิงไกลไหม อืม โอ้ โคตรไกลเลยไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือเพิ่งจะบ่ายโมงเอง น่าจะกลับมาบ้านแล้วก็ ไปดูว่าไอ้ต้นดอกไม้มัน โตหรือยัง เราต้องขึ้นเหนือปะ ใช่ไหม คุยกับใครน่ะใช่แหละโอเค ว่าไง ไม่ได้มาตกปลานานแล้วนะไม่รู้จะตกไปทำไมอ่ะ คือแบบ จะไปขายให้ไอ ออนโซ่มันก็นะ ไม่รู้ว่ามันจะรับปลาตัวไหนแพงสุด ตื้อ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  ย่า อืม มีดาวด้วยน่าจะเป็นนกเออไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ลูกลูกเจี๊ยบเออ ดูดิใช่ไหม ลุ้นอ่ะลูกเจี๊ยบอ่ะไม่ใช่วะหมูเว้ย หมูไม่เอาละ ขี้เกียจเปลืองอาหาร ไก่แปดตัวนี่ก็ แป๊บเดียวเก็บไข่ครบเก้าสิบเก้าแล้วอ่ะ มันเยอะเกิน อืมถึงไหนละโอเคเลี้ยวขวา เตอเดอเดอดึง ชีวิตว่างเปล่าเนอะ มาการเดินทางของเรา อืมหิมะตก อยู่ไหนวะอยู่นี่ สวัสดีครับยังไม่เคยเห็นตัวเลย อ่ะได้แล้วปลายฟักทอง
อือฮึ
อืมไหนดูซิ อืมอร่อยอืมมีแต่คนบอกอร่อย ใช่มันอร่อยใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
อืมฉันชอบมันมากเลยล่ะนะ อืมที่นี่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เหยื่อพวกนี้น่าจะดึงดูดปลาได้จริงๆอะนะ อืมฉันขอชมเชยพ่อครัวเลยนะอ่าโอ้เหยื่อตกปลาเพียบขอซื้อของหน่อยครับ เอ่อผมอยากได้ นี่สตรอเบอรี่ แล้วก็ อันนี้เอามาทำไมว่าไม่เป็นไรเอามาก่อนก็ได้ มีอย่างเดียวเองสตรอเบอรี่ มีอะไรอีกป่ะ อืม เงินมันเยอะ น้ำแข็ง ก็ละยี่สิบเหลือแพงชิเป๋งอยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ย นม ไม่เอาไปละ อืม ดำน้ำดูปะการังหน่อยป่ะล่ะ จัดไป หนาวตายก่อนไหมเนี่ย ไม่ได้ดำตรงนี้เลยมั้งมา เออเฮ้ยปลาแล้วอะ แพนกวิน ไอ้กล่องของบัก เยี่ยมร้อยสี่สิบคุ้มบอกเลยคุ้ม เติมออกซิเจนเรื่อยๆอืม เย่ ทำไมรู้สึกนาโปโปตัวมันใหญ่จังวะใหญ่กว่าเราอีกนะ เออแร่ แค่นี้เหรอ โอ้โหอุตส่าห์มาเอ้ยเฉียวหัวไปเลย ขึ้นแล้วเออ เออ เก็บอากาศได้ด้วยล่ะ อ่ะจะขึ้นอ่ะเออ มีสองชิ้นได้ตังค์มาสี่สิบร้อยสี่สิบ ก็แพงอยู่นะ ไป กลับ อืม เรียบร้อยกลับบ้าน ไปดูต้นไม้ดีกว่า หวังว่ามันจะโตแล้วนะ เราเขาเขาอยากทำ quest หลักแล้ว เขาเบื่อ quest รองแล้วเอา โอเค เกาะรูปดาวไม่ใช่ดิอ่าเขาเรียกอะไรนะหัวใจเออ อืมมาบ้าน บ้านอาสาสุขี เออ จอดแบบขั้นเทพชนมันเลย แล้วเราก็ อืมรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกัน มีอันไหนใกล้โตมั่ง มีอันนี้ อ่าโต โต ยังไม่เจอ แต่ก็ไม่เป็นไร โตซะ อืม หมดละ โอเค เก็บ จ้า ปลูกเพิ่ม อ่า เอาข้าวหมดแล้ววะเนี่ย ไม่เป็นไร อืม อ่ามะเขือเทศ ปลูกสตรอเบอรี่ อย่า รดน้ำ ไป เออกดไปไก่บ้า เรียบร้อย ไปดูดอกไม้กัน โตหรือยัง โตสักที เย้ย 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 อืม น้องหนู มา เฮ้ย ใช่ปะวะ ยังไม่โตเลยบ้าเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดรอมันโตก่อนแล้วกันนะ โอเค อืม ยังไม่มาเลย ผมเอาไอ้นี่มาให้เขาก่อนนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นจานนะครับ แคบเบ็ดหนูเอาจานที่ตกแต่งที่คุณสั่งมาให้แล้ว หนูทำเองเลยนะ ด้วยความช่วยเหลือจากอาคาจินนิดหน่อยอ่ะ หืม นี่เธอทำเองเหรอ อืม ฉันแน่ใจว่านาโฮจะต้องชอบมันแน่ ขอบคุณมากโคอา มันสวยมากๆเลย ครับ ฉันขอไปทานอาหารเย็นกับนาโฮก่อนนะ ขอตัวไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง โอเค เอาจานไปให้เขานะครับ เรียบร้อย อืม แล้วผมก็จะไปซื้อ เอ่อ โคน ที่บ้านมันยังทำไม่ได้นะ ก็ต้องมาซื้อตลาด มีขาป่ะ นี่ไง เก้าบาท มีแค่ห้าอันเองเหรอ น้อยจังวะ อยากทำเองจังเลย อืม ซื้อข้าวไป ข้าวจะหมด อืม มีอะไรอีกวะ ขายปลา ผมมีปลาสดใหม่ไปขาย นี่ดีกว่า ออนโซ ฉันมีปลาสดใหม่ ทำไมนายให้น้อยจังอะเพื่อน อ่า ตัวนี้แล้วกัน ไปเลย อ่า ติดดาวด้วยเอา ลุย อืม ไหนๆก็มาแล้ว ทำอะไรต่อดีวะ เวท คุยกับ แคปเบ็ด ตราโจรสลัด ไปขอลายเซ็นให้ ชื่ออะไรนะ อ่า ลืม มาโย เออ ไป แล้วมันอยู่ไหนวะ ไอ ไอ เอ็กโค อยู่ข้างล่างนะ บ้านเรา โอเค สบาย สบาย ชิวๆ ลงล่างเลย ลงไปสองเกาะก็จะเจอ ใช่ป่ะ ใช่ล่ะ กูคุยกับใคร เอ้ย ทำไมกระเบนมาอยู่ใกล้จัง ปกติต้องอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวเอาหาย อืม ตืดดึงดึงพายมันมีสามพายพายแบบอัตโนมัติด้วยอย่างเท่ อืม อยากแข่งเรืออีกอะ ตอนนี้จะแบบออกตัวแบบ กดค้างไว้เลยอะ มันไม่มีนับถอยหลังแบบหนึ่งสองสามแล้วก็เริ่มอะ อยู่ดีแม่งเริ่มปุ๊บ ตัดฉากปุ๊บแม่งเริ่มเลยก็แพ้ดิครับ แพ้ไปรอบหนึ่งโคตรเซ็งเลย อืม อืม ไหนวะ เอ่อ เราเข้าเกาะก่อน ไปดู quest ดิ มัน นะ นี่ไง อ๋อ ต้องไปหา มันไม่ได้อยู่ข้างล่าง ไอ้เอ็กโคมันอยู่ไหนวะ อืม ก่อนนี้มันมีอะไรอ่ะ แล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ย ว่าไงเพื่อน <laughs> อืม นี่น่าจะเป็นเรือของ โอ้โห มีท่อบูทด้วยเว้ย โคตรเท่ น่าจะของอากาจินนะครับ อืม เฮ้ย มีเหยื่อตกปลาฟรี สวยเด้ สองชิ้นนะ เดี๋ยวแล้ววะ หายไปแล้ว อืมฮึ เฮ้ย ค้อน เอาเก็บไม่ได้อะ อันนี้ปลาอะไร เอามาสักรอบปะล่ะ ฮ่า เฮ้ย เดี๋ยว มีไอ้ด้วงกวางนั่นอยู่บน ภูเขา อ่า โอเค ปลาสวรรค์ เอาไป อร่อยเหาะ อยากได้ดอกไม้ครับ ดอกไม้ครับ จะไปหาที่ไหนวะเนี่ย อืม เอาตอนนั้นมีสองตัวนั่งกันอยู่แล้วเหรอ แล้วพี่แล้วมาเห็นตัวเดียวอยู่เลย ผมนั่งด้วยได้ปะ นั่งได้ด้วย เดี๋ยวต้องหันดีๆ ฮะคุยเหรอ เอาเก็บ เมื่อกี้ยังนั่งได้อยู่เลย อ่าฮ่า นั่งกับเพื่อน เท่จัด ปะโอ้ติด กลับบ้านดีกว่า มาดูว่าวันนี้มันจะ อ่า ฟักยัง ไม่ใช่ฟักยัง เขาเรียกอะไรนะ โตหรือยัง จุดไฟได้ไหม ไม่ได้ด้วย ตึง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  ไป พาไปส่งก่อน อืม อืม มันก็เหมือนกันนี่หว่า เดินทางมันก็ข้ามเกาะหนึ่ง เสียตังค์ฟรีทำไมวะเนี่ย เฮ้ย แล้วก็เบน เริ่มกระเถิบเข้ามาในเกาะขึ้นเรื่อยๆ โอเค แปดโมงแล้ว ส่ง quest ได้อันหนึ่งก็โอเคแล้ว อืม มีลูกแอปเปิล ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ อ่า มะพร้าว เออ นึกชื่อไม่ออก ว้าวว้าวว้าวเออ ว้าวว้าว เฮือ อืม มาละ นี่หอย ไม่เอาไปกินละ โอเค ไปไหนก่อนดีวะ นอนก่อนแล้วกัน ดอกไม้ ฉันหวังว่าพรุ่งนี้แกจะโตนะ หวังเป็นอย่างยิ่ง อย่างยิ่งยวด โตเหอะ กูขี้เกียจรอแล้ว นี่จะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ฝนหนึ่งก็ไม่เคยตกเลยนะ ไป โต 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 ยังไหนอีก โต เรียบร้อย ขุด เออ เอาอันที่โตๆก่อน อืม จะได้รดน้ำทีเดียว จ้า ที่เหลือเดี๋ยวปลูกข้าวให้หมด ข้าวน้อยมาก ไม่มีไปให้แพะ อืม สุดยอด อืม อืม เยี่ยม เออ โอเค ไป อย่า หมดยังวะ เหลืออีกสอง เออ ครบยัง เฮ้ย พอดี หมดเกลี้ยง อืม เรียบร้อย รดน้ำครับ ไป โตนะลูก โตไวๆนะลูก เออ เออ อีกสองแปลงเท่านั้น เรียบร้อย ผมทำถังอันใหม่นะครับ ถังอันใหญ่ด้วย ขนได้สิบห้าอัน เอ้ยเฮ้ย กดผิด กดผิด เอา ไม่ทันละ <laughs> เอาไม่เป็นไร เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ผมจะเก็บของ เออ เอา เก็บได้เพื่อน เก็บได้เพื่อน เออ โอ้ ส้มเพียบเลยเว้ย อืม อืม อย่า อย่า มะนาว เขาเรียกเลมอน เหมือนกันอ่ะ อืม ไม่ได้จะรูปครับพี่ อืม จ้า อืม มีลูกอ่ะ โอ้ เพียบเลยเว้ย เออ โอเค หวังว่ามันจะโตแล้ว โตไหม หายจ่อย ช่างมึงแล้วกัน ไม่อยากโตแล้วก็ช่างมึง อืม ไม่อยากให้กูทำ quest ใช่ไหม โอ้โห ต้นมันใหญ่เกิน เออย่า มันต้องกลายเป็นสี แล้วทำไมในตอนที่เก็บมันกลายเป็นสีม่วง พอเก็บขึ้นมามันกลายเป็นสีแดงวะ พิลึก ไม่มีเลย มันหายไปไหนวะ เก็บได้ไหมไอ้พวกคำนวณเขาเนี่ยฮะ เซ็งวะ อืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขึ้นไม่ได้ โถ่เว้ย ให้โอกาสอีกวันหนึ่ง ยังไม่โตอีกนะ จะถล่มบ้านนี้ทั้งทิ้งซะ ทำได้ไหม <laughs> เซ็ง นี่โตเรียบร้อย หืมอ๋อ ของดันนา โอเค อืม ใส่ไว้เผื่อมันจะเพิ่มพลังให้ต้นไม้โตได้นะ <sighs> ไปนอนรัวๆเลยดีไหม จัดไป ดูดิมันจะโตไหม มึงไม่เคยตกเลยนะฝนเนี่ย อืม ย่า เออ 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 หมด เก็บ จ้า จ้า วันนี้คือวันปลูกผัก เออ ปลูกผัก เกมมิ่ง เย่ หมด ปลูกอะไรดีวะ สตรอเบอรี่ อืม แล้วก็ มันเนาะ อืม มีอะไรอีก เอ่อ อ่ะถั่วลันเตาอ่ะ อืม มะเขือยาวมะเขือม่วง อะไรก็ว่าไป หมดแล้วอันนี้ ฝนไม่เคยตกอืม เย่ เรียบร้อย ไปดู มึงกูถือ จอบแมวขวานเลยแล้วกันมามึงไม่โตนะมึง รัว ทำไงให้มันโตวะ แล้วมันก็มีอยู่ที่เดียวนะให้เก็บเลยเกาะนี้ เกาะอื่นก็ไม่มีด้วย อะไรอ่ะโอ้ยทุบทิ้งซะดีไหม โอ้ย ไอ้นี่มันบังแดดแล้วเอาทุบทิ้งอ่ะ อ่ะอ่ะ เอาเอากระเด็น อืมไม่โตอีกนะมึง ฮ่า เซ็งว่ะ เมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ อืมหรือมันมีมันมีเกาะแค่เกาะนี้ไม่ใช่เหรอเราไปหาดูก่อนแล้วกัน เผื่อมีหลงเหลือ มีไหมโบเบ มีไหม เงียบกริบ หรือว่าต้นไม้เต็มถางสักต้นหนึ่งอ่ะ เผื่อ ถางอีกอ่ะ เผื่อ เผื่อแบบต้นไม้เต็มมันเกิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่ไม่ไม่ถางอันนี้ไม่ถางเก็บไว้ อันนี้โตปลูกนานละ สองอันเลยเว้ยเฮ้ย สุดยอด กล้วยไม่มีนะโบเบ๋ อืมวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยว่างเปล่า เออชีวิตช่างหดหู่ มาวันนี้กูไล่ให้อาหารไก่จัดไป ไหนวะ มาเน่ อ่าโอเค ได้แล้วแปดฟองแม่งเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาเรื่องใช้ไข่แป๊บนึง ทำอาหาร อันไหนใช้ไข่เยอะๆบ้าง อืม อันนี้ไข่ดาว แล้วไข่ดาวไข่ดาวมันทำไงวะ เฮ้ยสปาเกตตี้ ใช้ข้าวซะด้วยโอ้โหอย่างแพง ข้าวไม่ค่อยมีว่ะ อืมไข่ ไข่ มีอย่างเดียวที่ใช้กับไข่อันเนี้ย อืม ไม่มีเลยเหรอ เอาไข่ไปต้มได้ไหมวะ เฮ้ย นี่ไง จัดไปได้เท่าไหร่ห้าอัน อืม ว่าเต็มแล้วเดะไหน ไก่ เอาไป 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 มีอีกว่า มาซุกอะไรตรงนี้วะ อืม ได้กันน่ะ แล้วก็เต็มแล้วน่ะ เห็นไหม เอาไปเฉือน เอาเนื้อสักตัวได้ไหม <laughs> ค่าดวงคอเลยเหรอ ได้สิ ไม่มีเลย ลูกกับ กล้วย โอเค งั้นปิดพาร์ทมันตรงนี้เหรอวะ ผมสร้างอันนี้ใหม่ด้วยนะครับ เครื่องเก็บอุปกรณ์ โอเค ขึ้นไปปิดข้างบน ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค โอเค part นี้ผมขอจบที่นี่ก่อนแล้วกันในช่องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมจะเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย หวังว่า part หน้าต้นไม้ เอ้ย ดอกไม้มันจะโตนะ